อุ้ยแบตจะหมดว่ะแก เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จหาสายชาร์จก่อน
นี่ค่ะพี่ดรีม
วางเลยเซน ไปเรียนได้แล้วเดี๋ยวสาย เดี๋ยวที่เหลือพี่ทำเอง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเซน อ่ะค่าขนม เงินที่เหลือทุกวันอ่ะเซนก็เก็บหยอดกระปุกไว้ แล้วเวลาอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรื่องเรียนของรีบมาช่วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
นี่ก็จะถึงวันจ่ายค่าเทอมเซนแล้ว เอาลูกชิ้นมาขายเพิ่มดีกว่า จะได้ไปขายตลาดค่ำต่อด้วย อ้าวป้ายก
โอ้โห วันนี้ลูกชิ้นเองอ่ะ ขายดีแต่หัววันเลยนะ
ใช่จ้ะป้า นี่ก็ว่าจะซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มอยู่ เออป้า ว่างไหมอ่ะ หนูฝากร้านแป๊บนึงสิ เดี๋ยวหนูจะไปเอาลูกชิ้นมาเพิ่ม
อ่าได้ ข้าก็ไม่ได้รีบไปไหน
ขอบคุณนะคะป้า
ไปไปไป
หนูไปก่อนนะ ฝากด้วยนะ
จ้า
ฮัลโหลว่าไงแก
แกทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันมีอะไรจะให้ดู
ฉันขับรถอยู่ มีอะไรไหนดูดิ เออสวยอะแก ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ไปตลาดซื้อลูกชิ้นเพิ่ม แล้วทำอะไรให้เซนกินดีนะ
อุ้ยแบตจะหมดว่ะแก เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จหาสายชาร์จก่อน
พึ่ง เกิดอะไรขึ้นอะพึ่ง พึ่ง
เฮ้ย ฉันขับรถชนคนว่ะแก ทำไงดีวะแก ฉันไม่อยากติดคุกอะ
ใจเย็นก่อนนะ ฉันว่าแกรีบหนีก่อนดีกว่า
เออ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันรีบโทรไป
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พี่ดรีมไปไหนน่ะ
เซน มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่รีบไปหาพี่เองอีก
พี่ดีทำไมเหรอครับ
ก็พี่เองอ่ะถูกรถชนตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ฮะ รถชน
ไปไปกันพี่เองอ่ะอาการแย่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยพี่ดรีม
อ๋อ
พี่จะไปไหนอะ
พี่ว่าจะไปซื้อของอ่ะไม่ได้ขายของมาหลายวันแล้วด้วย
อย่าพึ่งเลยพี่ นี่ก็ยังไม่หาดีเลย
แต่ถ้าพี่ไม่ขายเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ เนี่ยใกล้ถึงวันที่จ่ายค่าเทอมเซนแล้วด้วย ถ้าพี่ไม่รีบหาเงินไปจ่ายเซนก็ไม่ได้สอบนะ
แต่พี่ยังเจ็บขาอยู่เลย บอกครูไม่ได้เหรอครับว่าขอเลื่อนจ่ายก่อน
อืมเดี๋ยวพี่จะลองโทรหาครูดูแล้วกัน
ไปพี่ไปนั่งก่อน
อ้าวปุ้ย แล้วนี่มาทำไมไม่บอกก่อน มานั่ง
ก็ผ่านมาพอดีอะ แล้วแกเป็นไงบ้างเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีเอารถไปชนอะ
ไม่เป็นไรแล้วแก ฉันยังโอเคอยู่
ดีแล้วแก เออแล้วคนที่แกขับชนอะเป็นไงบ้าง
ไม่รู้อ่ะแก ฉันไม่ได้ข่าวเลย
เออแล้ววันนั้นที่แกชนอะเขาถึงตายหรือเปล่า
ฉันว่าไม่น่าตายอ่ะ ยังเห็นขยับอยู่เลย
ดีแล้วนะที่เขาไม่ตายอะไม่งั้นแกติดคุกหัวโตแน่
ฉันไม่ติดคุกง่ายๆหรอก พ่อฉันน่ะมีเงิน ไม่ยอมปล่อยให้ติดคุกหรอก
จ้า
เบื่อไปเที่ยวกัน
เอาลูกชิ้นไหมครับ
อ้าวเซน
สวัสดีครับป้าโยก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าโยก
อืมหวัดดีหวัดดี ขาเป็นไงมั่งเนี่ย
ดีขึ้นแล้วจ้ะป้าหมอบอกว่าถ้าขยันทำกายภาพบำบัดก็จะกลับมาเดินได้ปกติ
นี่ยังดีนะที่ขายลูกชิ้นได้อ่ะไม่งั้นนะเองสองคนน่ะขาดรายได้แน่
ใช่จ้ะป้า ก็ยังดีที่เซนมาช่วยขายได้บ้าง แล้วทำเลตรงเนี้ยก็ยังมีคนผ่านไปผ่านมาอยู่ดีกว่าไม่ได้ขายเลย
ดีแล้วเออแล้วไอ้คนที่ชนเองอ่ะได้ติดต่อมาบ้างไหม
ยังเลยจ้ะป้า
ไอ้คนที่ชนเองอ่ะก็นิสัยแย่นะชนแล้วหนีมันไม่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำบ้างเลยเหรอวะ
จะทำไงได้ล่ะจ๊ะป้า ถ้ามัวแต่รอให้เขามารับผิดชอบ ฉันกับน้องก็อดตายกันพอดี
ยังไงอ่ะเองก็หมั่นทำกายภาพบ้างล่ะจะได้หายไวๆ มีอะไรให้ช่วยอ่ะก็บอก เข้าไปละ
ขอบคุณจ้ะป้า
ไหวไหมเนี่ยแก
อืม ฉันไหวแก
แกไหวแน่เหรอ สภาพแกไม่ค่อยได้เลยอะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ได้เมาซะหน่อย
เออเออขับรถดีๆล่ะ ถึงแล้วก็โทรมาบอกฉันด้วยนะ
อืมอืมไปละ
วันนี้ขายเสร็จแล้วกินอะไรดี พี่ให้เซนเลือกเลยว่าจะกินอะไร
ผมอยากกินหมูกระทะครับ ตั้งแต่พี่ดรีมหายดีอ่ะยังไม่ได้ดีฉลองกันเลย
ได้เลย จัดไป เดี๋ยวเราชวนป้าหยกไปด้วยเนาะ อืมเรารีบจัดของแล้วก็รีบขายดีกว่า เดี๋ยวขายหมดจะได้ไปกินหมูกระทะกัน
ไม่จริง ขาฉัน ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันด้วย ทำไมไม่รับกันเนี่ย พอลำบากก็หายกันไปหมดเลย นี่ฉันต้องเป็นไม่ได้ตลอดชีวิตเหรอเนี่ย ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง